เอาออกมาโชว์แล้วพี่น้อง รถสวย ขอบคุณรถสวยๆ ขอบคุณรถหมานๆเฮงๆเด้อนี่ รถเฮง รถหมานรถเฮงพี่น้อง สามตัวตรงเลยงวดเมื่อกี้ เมื่อวาน แต่ท่อมันบ่อัน ท่อมันแตกอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่หมายเอาสีไปพ่นท่อมัน ท่อมันแตกอยู่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นอยากอยู่นำยายกานเนาะ เพิ่นได้ให้หมานๆยายหมาย รถคันนี้แหละพี่น้อง งามอยู่เด้ รถอันวัยรุ่นเขาเจ้าเอาไปแต่งก็ได้เด้นี่ แต่ท่อมันมีปัญหาเรื่องท่อมันอย่างเดียว ท่อมันขาด ท่อมันขาด เจ้าของเพิ่นก็เลยขายมา เขาเจ้าขี้คร้านเอาไปซ่อมเนาะพี่น้อง มันก็งามอยู่เด้ รถสมัยก่อนเนี่ย รถวัยรุ่น รถอันสำหรับคนมักแต่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้โชคชั้นใหญ่ ให้โชคชั้นใหญ่ยายหมายเลย ยายหมายบอกว่าถ้าถืกสามตัวตรงๆบ่ขายแล้วเพิ่นว่า ออกมาสามตัวตรงอีหลีพี่น้อง เพิ่นสิอยากอยู่นำยายกานนั่นล่ะ <laughs> สภาพนี่แหละเพิ่นเอามาขายเนาะ รถ ยายหมายก็ได้โชคชั้นใหญ่เลยจ้ะ ขอบคุณมากมาย ห่ามันสิถืกพี่น้องเอ้ย ดวงเนาะ ห่ามันสิถืกดอกพี่น้องเอ้ย ดวงพ่อใหญ่หมายดอก ตั้งแต่มอไซค์ข่อยคันอยู่ในเฮือนข่อยซื้อทั้งปีทั้งชาติก็บ่ออกดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นอยากมาอยู่นำพ่อใหญ่หมายอีหลีนั่นล่ะ อยากมาอยู่นำยายกาน ก็เลยบ่ขายแล้วเด้อ เพื่อนๆจ๋า ยายกานสิเก็บไว้ สิซ่อมไว้ถ้าขี่เองจ้ะ เพื่อนๆคนที่ว่าเคยมาถามว่าสิซื้อก็ยายกานบ่ขายแล้วเด้อ ยายกานสิเอาเพิ่นอยู่นำแล้วจ้ะ บ่ขายแล้ว ถ้าแม่นให้ลูกให้เต้าเอาไปใช้ เอาไปนั่น เอาไปใช้อยู่ แต่หั้งขายคนอื่นบ่ขายแล้วจ้า ยายหมายก็ล้างอันเช็ดสีเยี่ยมใหม่พุ้นเด้อพี่น้อง งามอยู่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ 25 2 อัน 35 นี่ล่ะ เพิ่นบ่อยากกันไปไสเนาะ เพิ่นอยากอยู่นำ ขอบคุณหลายๆจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็มาถ่ายอันให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ความได้โชคลาภของยายหมาย ได้ลาภก้อนใหญ่จ้ะ ยายหมายก็ว่าซื้อใส่ปีใหม่ลองเบิ่งกันนะ ยายหมายก็ว่าก็เลยได้หมานนำเพิ่นเลย ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ทั้งเบิดกะอัน ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย